ถ้าคุณกำลังมองหาโปรโมชั่น เอ็ม จี สาม ดีๆ ตอนนี้ต้องที่เท่านั้นครับ MG ช.เอราวัณครับ สวัสดีครับ ผมตั้ม MG ช.เอราวัณนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ เอ็ม จี สาม นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยตั้มจะมาเอ่อเสนอในเรื่องของโปรโมชั่นดีๆนะครับของ เอ็ม จี สาม แล้วก็จะบอกสเปคคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยครับ และนี่นะครับเราอยู่กับ เอ็ม จี สาม นะครับ เป็นรุ่นของตัว D นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เราจะได้มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ และกระจังหน้าเนี่ยเอ่อจะได้ทรงสปอร์ต เวลาเราขับเนี่ยเราจะได้รู้สึกเอ่อมีความสนุกในการขับขี่มากขึ้นนะครับ และไล่มาดูที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเราเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอย สิบห้า นิ้วนะครับ และนี่นะครับคือส่วนของภายในนะครับ คอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นสี two-tone แบบสปอร์ตนะครับ และก็เกียร์จะเป็นระบบอัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ และไล่มาที่เบาะนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับผม จะมีความปราณีตมากนะครับ เบาะตัวนี้ แล้ววันนี้ครับผมตั้ม MG ช.เอราวัณนะครับ จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็คือออกรถศูนย์บาทนะครับ และผ่อนเพียง เจ็ดพัน นิดๆนะครับ หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ระยะเวลานาน หกสิบ เดือน ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์แอดไลน์และทักหาตั้มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ นึกถึง MG นึกถึงตั้มช.เอราวัณ สวัสดีครับ